เอาละเพื่อนเข้าสู่เกมที่ เจ็ด ของสัปดาห์ที่ สี่ ในรอบ league play นะครับอ่ามาดูคะแนน หก เกมของเมื่อวานที่ผ่านมาหน่อยนะครับ ตอนนี้ RRQ Athena Thailand ครับอยู่อันดับที่ สอง ครับ ทีม Secret Jin Thailand อยู่อันดับที่ สิบ แล้ว แล้วก็ Power แปดสิบแปด นะครับ อยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ อันดับโหล่เลยนะครับ น่าเป็นห่วงมากเลยนะครับ เราต้องมาตามเชียร์พวกเขาต่อนะครับ ถ้าผลงานยังแย่อยู่นะครับ วันนี้ Power แปดสิบแปด อาจจะได้ตกรอบไม่ได้ไปต่อในสัปดาห์ที่ สี่ ก็เป็นได้นะครับ โอเค เราไปชมเกมที่ เจ็ด ของรอบ league play สัปดาห์ที่ สี่ เลยนะครับ
โอ้แล้ววงแรกมาแล้วครับ
โอ้โหวง วงแบบนี้ท่านผู้ชมผมพูดเลย
สายมือครับ
เฮ้ยที่ที่ผมเดาเห็นปะ
ใช่ครับ
หยาบแน่นอนมันนังกักมันสามารถไปได้เกาะซ้ายบนเกาะซ้ายล่างอย่างรูนแล้วก็ขวาอย่างบูทแคมป์นะท่านผู้ชม
กิน บรรยากาศน้ำ ใช่ครับโอ้
วงมันคาดเดายากฮะ
โหแล้วตรงนี้ครับเกิดอะไรขึ้นสามทีมด้วยกันครับ
ไม่เป็นไปได้ฮะ
โอ้โห
อ๋อสองสองนะคุณอาร์ตอีกทีมหนึ่งเฉียวไปละ
อ๋ออยู่ค่อนข้างไกลนะตรงนี้ครับพาราไดซ์ครับมีสองทีมด้วยกัน
ครับผม
เป็นทางด้านของอาร์เชอร์นะกับทางด้านของ ดี เอ ครับ ก็แบ่งกันฟาร์มไปครับคนละครึ่งเมืองเอาแต่ว่าคิงครับไปได้อาเบลลี่น็อกดาวน์ไปแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยครับโอ้โห
โอ้โหโนวาฮะ
นาทีแรก
เก็บกดจาก Super Weekend week ที่สามครับผมไม่ได้เล่นสิบห้าเกมกลับมาเมื่อวานที่หนึ่งของตารางและตอนนี้เปิดคิวแรกในนาทีที่หนึ่งครับผม
ใช่ครับ เปิดอย่างไวแล้วตรงนี้น่าจะมีการลงทับกันเกิดขึ้นครับแต่ว่าตรงนี้ โอ้นี่ครับแล้วเซโยครับไปได้ทางด้านคิงเหมือนกันแล้วออเดอร์ไปได้เซโยคืนอ่ะแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นหนักๆเลยตอนนี้สองนาทีเพิ่งผ่านไปหายไปสองคนแล้วครับ
โอ้โหไวจัดจัดเกมนี้ท่านผู้ชมครับแล้วดูฮะฟาเวียนใช้มุม ที พี รอ ดี เอ ที่ฟาร์มไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วเป็นเฮเซนัสส่งน้องนี้มาน้องดาวลงไปแล้วเก็บไปเลยฮะมุมนี้ไม่น่าพลาดเลยครับผม
ใช่ครับ
คะแนนแบบนี้จะทำให้แอโรวูฟขยับขึ้นไปจี้กลางตารางมากขึ้นครับ
โอ้โหตรงนี้ครับบวกกันอย่างไวครับแซนฮอคแบบนี้ เกมแรกมาก็เดือดเลยครับหายไปแล้วครับตรงนี้สามผู้เล่นนั่นเอง สองนาทีครับ
ครับผมฟาร์มกันด้านล่างเลยนะครับผม
ครับ
มุมนี้ ตัดมาที่แอโรวูฟครับผมหลังจากได้หนึ่งคิวครับขยับมาฟาร์มอีกหนึ่งหลังครับมุมนี้ เอเซนัสครับ ผลงานนี่คนละเรื่องกับซีไฟนอลเลยนะครับผมแต่ยังกลับมาได้อยู่ฮะและซูด
ครับ
ไอ ซี วาย ครับผมกำลังจะมาเจอกับสองผู้เล่นของโนวาฮะคิงและออเดอร์ครับ
นี่ครับน่าจะเห็นแล้วนะแต่ว่ายังวิวรอเขาอยู่ครับ ไอ ซี วาย ตรงนี้กลับมาฟาร์มไปก่อนหายไปสองคนครับสำหรับซุด โอ้โหตั้งแต่ต้นเกมนะแบบนี้น่าจะลำบากครับเพราะว่าด้วยความที่ map มันเล็กด้วยแล้วตัวผู้เล่นน้อยเนี่ยโอ้บันเทิงแน่นอนเล่นยากครับ
ใช่ครับผม อย่างโนวานี่คูบอยยังไม่ได้ลงเลยนะครับสัปดาห์นี้ฮะยังไม่เห็นชื่อเขาเลยครับผม ก็คิงเบียดเข้ามาเป็นตัวจริงได้สำเร็จนะครับ
ใช่ครับ นี่
หลังจากที่เขาเป็นก๊อตในห้องแบบ เขายิงคมอ่ะพูดง่ายจุดเด่นเขาอะนะครับโอ้และอาเชอร์ขยับมาสี่คนครบก็โอ้แล้วไซร่าโดนเคาะไปประมาณสามสิบ
อืมครับ
เอช พี ครับผม
เดี๋ยวต้องถอยไปปั๊มยาก่อนนะตรงนี้ครับแล้วอาร์เชอร์เหมือนจะเริ่มเดินเข้าไปชิดเรื่อยๆครับ นี่ครับ ค่อยๆขยับมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วจะมีการปะทะกันหรือเปล่าไซรัสยังต้องปั๊มยาขึ้นมาก่อนครับ เริ่มมีการกระจายขึ้นชั้นสองแล้วตรงนี้อาเชอร์ครับ
ฟาเวียนครับผม แปลว่าแบบนี้ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งเสียหายแน่นอนครับเนื่องจากวงไม่ได้กินพวกเขาตำแหน่งนั้นนะครับพาราไดซ์รีสอร์ทขวาบนครับผม ส่วนฝั่งนี้ผมฟาเวียน อึนซูคอสยิงกันอยู่ครับผมเซลิม โอ้แล้วดูมุมของเซลิมนะผู้ชมครับผมใช้แง่งของหลังคามาบังฮะ โอ้มุมนี้ครับผม ไอ คิว สองร้อยครับ เซลิมนอนอยู่ฮะ วันนี้ยื้อกันยาวๆนะผู้ชมครับกล้องตัดมาตรงนี้ไม่ต่ำกว่าสองนาทีแน่นอนครับ
ใช่ครับตรงนี้ยังไม่ปล่อยกันนะตรงนี้ยังอังรอไว้อยู่ครับถ้าใครโผล่ก่อนเนี่ยเสียเปรียบแน่นอนครับ นี่ครับสั่งครับ ยังพีครออยู่ครับ โอ้โหใจเย็นทั้งคู่นะเพราะว่า พื้นที่เนี่ยยังคงเล่นได้อยู่ครับยังไม่ได้อยู่นอกวงนะ
อย่างที่บอกด้วยนะฮะมันเป็นทางด้านของ ที วี พี
ครับ
นะครับผมใครใจร้อนเนี่ยนอนวัดแน่นอนครับผม
นี่ครับ ใช่ครับนี่ครับ วงเนี่ยค่อนข้างใกล้ครับเพราะว่าขยับเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นนะนี่ครับมีทางด้านของอาร์เชอร์เนี่ยที่อยู่วงอยู่แล้วครับ
ครับผม เฮ้ยแล้วขวาล่างครับผมเหมือนมีประเด็นเหมือนกันฮะไม่แน่ใจว่าเป็นทีมอะไรครับผม ดี อาร์ เอส หรือเปล่าครับจอเล็กเกินไปแล้วขึ้นมารู้ตำแหน่งครับผมบักกี้ปิด เอ เจ ออกจากเกมอย่างไวครับผมแม่แล้วเขาเดินได้เข้ามาสามคนด้วยกันครับ
ใช่ครับโอ้โหเป็นคนนอนรอเขาอยู่นะแต่ว่าเขารู้จุดครับตรงนี้ขึ้นมาเคลียร์ไปได้ครับ โอ้ตรงนี้ยังไม่จบครับสำหรับทางด้านของอาร์เชอร์แล้วก็ ดี เอ ครับ
โซเลตครับ เอ เค เอ็ม ถือมาได้ยินเสียงเดินใกล้มากครับแต่ว่ากำแพงมันหนาครับผม
ครับ
โอ้โหคือมุมที่เขาจะออกไปเล่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับต้องรอเดินเข้ามาชิดเท่านั้นครับผม
นี่ครับตึงทั้งคู่นะตรงนี้ไม่มีใครยอมใครครับ
อยู่ตรงนี้ประมาณสามนาที สอง สองแปดวิแล้วถ้าผมนับอยู่นั้นขวาบน
ครับ
นะครับผม
ก็คือน่าจะต้องรอน่าจะต้องรอให้บูโซนเนี่ยบีบเข้ามากินนะถึงจะเริ่มมีการปะทะกันเกิดขึ้นครับดูท่าทางเนี่ยจะยืนกันอย่างนี้ยาวๆครับ
สามนาทีครึ่งแล้ว ใช่ครับผม เฮ้ยแล้วพาวเวอร์โดนหรือเปล่าฮะอาหลับ งานเข้าแล้วฮะพาวเวอร์ถ้าขึ้นเรือเมื่อไหร่ฮะผมบอกเลยว่าพลาดแน่นอนครับผม
โอ้โหแล้วนี่ครับเขารออยู่แล้วครับนี่มุมสูงด้วยแล้วเห็นแล้วครับว่าขึ้นเรือ
โอ้ผมว่าเสียไอซ์แน่นอนคนแรกแล้วออกมาสเปรย์ ออกมาสเปรย์หรือเปล่ากิววี่หรือไอซ์จะโดนก่อนลีออนยังไงดิฟเรือผมบอกเลยว่าบันเทิงครับพาวเวอร์แปดแปด เค บี เอส แล้วไปแล้วฮะกิววี่กิววี่วิ่งวิ่งออกมาที่หินลีออนนิ่งพอเลยครับ
โอ้โหตรงนี้ครับเรื่องที่จะยังไม่ยิงนะน่าจะหวังเก็บได้มากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่าถ้ารอแบบนี้ครับ แต่ว่านี่ครับเขาเดินออกไปเรื่อยๆนะแบบนี้อาจจะไม่มีการปะทะเกิดขึ้นครับ
แต่ถ้าขับมาทางนี้เอาเรียบร้อยฮะท่านผู้ชมครับพาวเวอร์ฮะ โอ้โหท่านผู้ชม
เหมือนจะวนกลับมาด้วยครับ
เฉียบฮะ
โอ้โหตั้งโซนรอแล้วครับอาหรับ
รอเลยฮะ อย่างน้อยสองคนอาจจะล่วงและสองก็บอกครับผมอาจจะถึงสามคนอาจจะหมดทีม Power แปดแปด เคพี
โอ้โห
เอส ครับผม งานเข้าฮะผมพูดเลย
ต้องมารอลุ้นครับ
ไม่ดีแล้วฮะใจคอ ใจคอไม่ดีแน่นอนนะช็อตนี้ท่านผู้ชมครับ
แล้วกำลังเดินทางมาแล้วตรงนี้ลีออนเหมือนจะยังไม่ลุกแต่ลุกขึ้นมาแล้วตรงนี้สเปรย์
เรียบ เรียบ โดด
เฮ้ยแล้วโดดลงก่อน หายไปสองคนหรือเปล่าครับนี่ครับตกน้ำ
โอ้โห ผมบอกเลยว่าตัดสินใจขึ้นเรือครับผม Power แปดพลาดแล้วเลยครับ
ใช่ครับตรงนี้กอไผ่ครับ ว่ายน้ำลงมาก่อนแล้วลีออนยังมองหาอยู่ว่าอยู่ในน้ำบริเวณไหนครับ
แบบนี้ลำบากแล้วฮะถ้าเกมแรกออกไปบูดเนี่ย Super Weekend มีโอกาสไม่ได้ไปถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกด้านนึงครับผมคิงเฮชใส่สบาออฟน็อกดาวน์ลงไป โอ้แอโร่วูฟได้หนึ่ง
โอ้โห
kill ก็เสียหนึ่งคนเหมือนกันแล้วเป็น ที ยู อีก kill หนึ่งครับผมบักกี้สอง kill แล้วครับ
โอ้โหตรงนี้ต้องแอบกันเนียนๆอยู่หลังเรือที่ระเบิดไปแล้วครับแล้วเหมือนจะว่ายหนีต่อไปนะแต่ว่าเขายังล็อกรออยู่ครับตรงนี้อาหรับ เหมือนจะไม่ปล่อยนะแต่ว่าเดินถอยลงมาแล้วครับ
จะเอาให้ได้ครับผมอาร์ลับสเลเยอร์ครับผมซึ่งมันสามารถทำได้แน่นอนครับเขารู้ตำแหน่งแล้วแล้วรู้ว่าเป็นทีมอะไรครับ โดดลงน้ำไปยิงเลยเฮ้ยเหลือเชื่อครับผมจิตใจ
โอ้นี่ครับมันดำน้ำไปได้ไม่นานนะแล้วขึ้นมาโอ้โดนสเปรย์ไปเกือบหายตรงนี้เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับไอซ์ โอ้แล้วโอ้โหคิงว่าย ว่ายไปหาเลยนะตรงนี้ นี่ครับจะไปหาจุดให้เพื่อนนะโอ้โหไปชนหรือเปล่า แล้วนี่ครับไอซ์โดนเก็บไปเรียบร้อยครับจากเจ้าเกอร์เหลือแค่กอไผ่คนเดียวเท่านั้นครับ
เวอร์แบบแปดเคเบสครับผมกำลังจะออกแบบไม่มีแต้มในเกมนี้ครับ คอไผ่ว่ายน้ำสโตกยาวๆฮะ และเอาคิงเนี่ยไปหาตำแหน่งของศัตรูฮะอีกหนึ่งคนครับผม
โอ้โหนี่ครับเคียวจัดเลยนะหวังจะเอาสี่แต้มมาได้ครับวันนี้ ซึ่งอาหรับเนี่ยต้องบอกว่าคะแนนในตอนนี้ของเขาเนี่ยสดใสอยู่แล้วนะได้ไปแน่นอนครับซูเปอร์วีคเอนด์ นี่ครับ
โอ้กอไผ่น่าจะจมน้ำตายหรือเปล่าครับแบบนี้ ว่ายน้ำตอนนี้ล่าสุดเนี่ยออกขอบวงสีขาวไปแล้วครับ
นี่ครับเราเลือดนี่ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะยังโผล่ขึ้นมาครับแต่ว่าเขาสเปรย์ต่อเนื่องครับไม่ปล่อยครับสำหรับทางด้านของอาหรับ
ขึ้นบนผิวน้ำมาครับผมตัดมาฝั่งนี้ ดี อาร์ เอส กำลังเจอกอสเซนนาวีนอนเนียนอยู่แล้วเหมือนจะรู้ฮะ โอ้เหมือนจะรู้แล้วเลี้ยวกลับไปเลยฮะมาเฟียนะจ๊ะเอ้ยขออภัยครับผมมาเป็นนินจาผมนะ
<laughs> นินจา
แม่ผมติดคุณแล้วนะครับผมอ่ะ
เออนินจาครับนินจาคุณไปเอามาจากไหนนะจ๊ะไม่มี
โอเคโอเค โอ้โหยังกล้าถามนะว่าผมเอามาจากไหนแล้ววงดีเข้าก่อซ้ายจริงๆครับ
<laughs> เออโอ้โห นี่ครับเป็นผลดีให้กับทางด้านของทีมซีเคทจินจากประเทศไทยครับที่อยู่ตรงกลางมากที่สุดนะในตอนนี้ครับแล้วทางด้านสายลานครับไปได้อึนซูแล้วมีการปะทะกันแล้วครับตรงนี้หลังจากอังกันอยู่นานครับ
เพราะว่าบูโซนบีบมาแล้วครับต่างคนต้องต่างเคลียร์พื้นที่ในตำแหน่งต่อไปข้างหน้าวงดีหนีไกลพอสมควรเลยครับ
ใช่ครับเริ่มมีการปะทะนะแต่ว่าเปิดได้ก่อนจะได้เปรียบหรือเปล่าครับฝาเวียนครับ ปั๊มยาขึ้นมาก่อน
เซริมครับผม ออกไม่ได้ครับผมต้องยื้อกันทั้งคู่เลยนะสองทีมนี้ครับ
นี่ครับอิโนนิกครับเลือกที่จะเล่น บริเวณชั้นสองนะค่อนข้างสูงครับอุ้ยแล้วเหมือนจะได้ยินหรือเปล่าครับปาแฟดไปเอาแล้วโดนตัวเอง
เฮ้ย โอ้โหขาวเอง โอ้โหทาครีมอยู่ฮะขาวเลยตรงนี้
<laughs>
เซริมออกมาครับผมเล่นระเบียงระเบียงโอ้ยดึงการละไซรัสไม่สนแล้วเดินมาข้างหลังนอนเนียนอยู่อีโนนิก ยังไม่มีน็อกดาวน์เกิดขึ้นในพาราไดซ์รีสอร์ทครับ
อู้แล้วเมื่อสักครู่เห็นแล้วนะแต่ถ้าฟาเวียนเดินมาแบบนี้ ไซลาสครับควักระเบิดมาจะปาไปตรงไหน อุ้ยแล้วเขาเหมือนได้ยินหรือเปล่าตรงนี้อิโนนิกเลือกที่จะไหลลงมาก่อนครับรอดไปได้ไม่โดนระเบิดครับ
โอ้โหแล้วโดนยัดมาไซรัสไม่ไหวครับผมสเปรย์กลับมาเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งไซรัสเก็บสองไซรัสเก็บสามไปเพื่อนเป็น
เฮ้ย เก็บสอง เฮ้ย
triple kill ของไซรัสสุดจริงๆครับผมลิงยังร้องฮะช็อตนี้อาร์เชอร์เกมมิ่งจบสิบหกไปครับผมโอ้โห
โอ้โห คนเดียวเอาอยู่ครับตรงนี้รอกันอยู่ตั้งนานนะแป๊บเดียวครับสายลาดจัดให้เลยสามศพครับ นี่ครับตัดมาที่ทีมซิเกตจินครับคอสมอสครับ มองไปเห็นทางด้านของอัลฟาเซเว่นที่อยู่บริเวณบ้านครับ
ช็อตนี้คือขึ้นมาเนี่ยมี
นี่ครับ replay
damage ติดตัวสองไปแล้วตัวแรกก็เลื่อนไม่เต็มด้วยครับผมลาก hip fire มาหนึ่งก่อนนะผม hip fire master ของจริงฮะสาม hip fire master โดดยิงนะสุดท้ายครับผม
โอ้โหสุดจัดเลยครับตรงนี้แต่ว่าต้องบอกว่าทางด้านของอาเชอร์เนี่ยเลือกที่จะเดินมาทีละคนนะเพราะว่าพอโดนตัดไปหนึ่งแล้วก็ตายมาอีกเฮ้ยแล้วกอไผ่ไปได้เฉยเลยครับตรงนี้อาหรับ เอ้า เป็นโจ๊กเกอร์นะ
ได้ยังไงครับผมแล้ว ก็หนึ่งคะแนนของ Power แปดแปด เค พี เอส มาแล้วครับ
เฮ้ย
ผมไม่เห็นนะ
โอ้เหลือคนเดียว
ยิงจากไหนฮะ อย่าบอกนะโดดขึ้นมาบนน้ำแล้วใช้คาถายืนบนน้ำยิง เออตอนแรกอยู่ในน้ำไกลๆเลยนะฮะ
เป็นไปได้ครับตรงนี้หรือมีโขดหินอะไรอยู่กลางน้ำหรือเปล่าเมื่อสักครู่
Power
ก็เป็นไปได้ครับต้องมาดูนะว่าจะมี replay ให้ดูหรือเปล่าสำหรับช็อตเมื่อกี้ครับ
ก็กล้องจับมาอยู่ที่โนวาครับซึ่งยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในที่นี้นะครับที่เขาจับอยู่ครับ
ใช่ครับ
ส่วนทางอื่นครับเคลียร์กันไปแล้วหนึ่งทีมครับสำหรับ ดี เอ
โอ้โหนี่ตัดมาที่บูบี้ครับ เริ่ม move เข้ามาอยู่บริเวณเขานะทางด้านหน้าเนี่ยมีโนวากระจายตัวกันอยู่ครับ
ยังคงเล่นสไตล์เดิมอยู่ครับโนวาฮะเนื่องจากคะแนนตอนนี้เหลือเฟือแล้วครับในการเข้ารอบ Super Weekend ครับเท่ากับว่าเขาจะลองกลับมาเล่นแผนเดิมในการกระจาย หนึ่ง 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 ครับ
อืมใช่ครับ ก็ถือว่าเล่นค่อนข้างสบายครับมีแต้มออกไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ได้เข้าอยู่แล้ว Super Weekend ครับ นี่ครับบูบีครับค่อยๆขยับหาพื้นที่เล่นกันต่อครับ
ไอตัวจังครับ ยังไม่มีคิวครับผมแต่อยู่กันครบสี่คนครับและเป็นผู้เล่นชุดเดิมครับรูฟ่าไอตัวจังลิจิแล้วก็ดีวายนะครับตัดมาฝั่งนี้ดูหูดีเอยังโดนคอยมาจากโคนิน่าพาวเวอร์กอนโซและแบ็กไว้ครับผมแล้ว
ครับ โอ้ย
position ที่เขาอยู่นี่ค่อนข้างอึดอัดแทนครับ
ใช่ครับโอ้
ไม่เติมเลือดด้วยนะฮะบูโซนบีบมาขึ้นกระบะซิ่งไปแล้วก็เกาไผ่ว่ายไปขึ้นฮาทินครับ
โห
โอ้
ยังอุตส่าห์มาได้ต่อแล้วนี้ครับแต่ว่าถือว่าเป็นผลดีครับเพราะว่าทางด้านบนเนี่ยมีแค่ โฟร์ เอ เอ็ม นะแล้วยังไหลเข้ามาในหมู่บ้านได้ต่อครับโอ้โหแล้ววงบีบให้กับทางด้านทีมซีเคทจีนอยู่ครับ
โอ้ยวงท่านผู้ชม ผมคิดว่าวงจบซ้ายเขาแล้วขวาของแคมอัลฟาวงนั้นเกิดขึ้นแล้วสองครั้งในทัวร์นาเมนต์นี้
อืม
นะครับ
กลับต้องมารอดูนะว่าเกมนี้ครับวงจะไปจบที่ไหนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทีมซีเคทจีนเนี่ยอยู่กลางวงมากที่สุดแล้วครับ ถือว่าเป็นผลดีนะแล้วตรงนี้ลูฟาครับ เห็นทางด้านจิมมี่ครับอาจจะ
จิมมี่โล่งฮะ
รอนิ่งหรือเปล่า
เอ็ม โฟร์โฟโต้คูณสามทำไปได้ครับ
ไม่รอแล้ว
ดี วายช่วยยิงสองก็บอกจิมมี่ตายออกจากเกมครับ
โอ้โห โอ้โหตัดไปอย่างไวครับเป็นอีกหนึ่งแต้มให้กับทางด้านของบูบีครับ
เฮ้ย
แล้ว
โอ้โห
จะเอาต่อ โอ้โห
ระยะไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบเมตรครับมุมนี้ยิงใส่คิงไปครับลูฟ่า คือเขาเล่นเอาชัวร์มากนะคุณอาท่านผู้ชมครับในการรอจังหวะดึงเพื่อนมาช่วยยิงครับ
ใช่ครับ อืมใช่ครับโอ้โหถ้าเมื่อสักครู่เนี่ยไม่มีเนินบังนะผมว่ามีโอกาสที่จะได้อีกหนึ่งน็อกครับ ดูจากการคุมสเปซเมื่อสักครู่นี้นะ นี่ครับโนวาครับเลือกที่จะต้องมูฟไปรวมกับอีกฝั่งหนึ่งนะที่มีคิงอยู่นั่นเองครับแต่ว่าบูบีครับเหมือนจะมีคนเข้ามาทางด้านหลังก็คือกอสเซนนั่นเองครับ วิ่งมาเนียนๆครับตรงนี้
วิ่งมาแบบนี้ไม่สวยครับบูบีถ้าไประวังหรือว่าไปโฟกัสข้างหน้าเกินไปนะครับก็เซ็นเข้าหลังแต่ว่าเลจิเหมือนรู้ครับว่ามีคนเดินมาได้ยินเสียงครับ
โอ้โหนี่ครับถือว่าเช็คหลังค่อนข้างเนียบอยู่เหมือนกันครับเลจิแต่ว่ามีรถจอดอยู่บนนี้แล้วมานอนอยู่ข้างๆรถเนี่ยเขาอาจจะเช็คนะต้องดูครับว่ากอสเซนจะเห็นหรือเปล่า
ครับผม แล้วเดินสามคนเลยครับก็เซนครับรีฟยังไงเดินตามเพื่อนอยู่ฮะ ข้างหน้าหุ่นแล้วบูบีนี่เขายืนคนละทิศคนละทางครับผมสามารถคอสยิงกันได้แล้วพาราบอยไปโดนยิงไกลๆน่าจะแบบมาจาก ดี วาย หรือเปล่าครับ
จะเป็นไปได้ครับแต่ว่าเปิดเสียงแบบนี้เนี่ยทางด้านกอสเซนจะรู้จุดทันทีนะแล้วนี่ครับ ตั้งโซนกันแล้วมอง
อ้าว
แล้วลูฟาเห็นครับ
ดูฟาพีกออกไปแล้วโดนปีกฉีกมาทิ้งทางซ้ายครับผมซูกุ
โอ้
โอ้โหเหลือเชื่อครับมุมนี้ ตอนแรกเขาอยู่ที่หินแล้วออกมารู้ตำแหน่งเฉยเลยครับกอเซน
นี่ ใช่ครับ โอ้นี่ครับแต่ว่าเลจิเนี่ยยังเนียนๆอยู่นะรวมไปถึง ดี วาย ครับแต่ว่าเหมือน ดี วาย จะโดนเห็นหรือเปล่าเพราะว่ามีระเบิดลอยไปครับ
เอจินอนมาอยู่แล้วโรกิสครับผมเฮชอตส่งดูฟาวจากเกมครับบูบีเสียไปหนึ่งคนครับผมหลังจากได้จิมมี่มาหนึ่งคนเหมือนกัน
ใช่ครับตรงนี้เข้ามาพื้นที่ในวงแล้วนะสำหรับทางด้านของก็อตเซนครับ
นะครับ
แบบนี้กระจายพื้นที่เล่นเพื่อตั้งรับบูบีได้แน่นอนครับเลจิยังคงเนียนอยู่นะบริเวณเขาเดียวกับก็อตเซนครับ
ดีวายครับผมโอ้ข้างหลังกำลังจะเข้ามาอีกหนึ่งทีมไกลๆนะครับจากกันจากที่เราเห็นกันในภาพนะครับ
ครับผม นี่ครับดีไวครับ โลกิสครับ ก็เหมือนจะยัง พักการปะทะไปสักพักหนึ่งนะแต่ว่านี่ครับเลจิเนี่ยยังคงอยู่เขาเดียวกันครับค่อยๆคานไปแล้วเฮ้ยเขาโดดอยู่แบบนี้เห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นอยู่แล้วนะตรงนี้แต่ว่าอาจจะยังไม่เปิดครับ
ถ้าเปิดไปเนี่ยตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยมันโล่งเกินไปนะครับไม่มีตัวต้นไม้หรือว่าตัวหิน cover เลยครับ
ใช่ครับ
เอาแล้วทางด้านหนึ่งไซรัสเฮชใส่เฟเดโรน็อกดาวน์ลงไปแล้วโกลเด้นโดนแถมไปจากเซริม double knock ของ ดี เอ กำลัง on fire ต่อเนื่องจะเป็น ห้า หก หก kill แล้วนะครับ
อืมใช่ครับ
นะตอนนี้กอดเซนบอกว่าฉีกเล่นทางขวาดีกว่าในบ้านไม่มีคนแล้วเก่งโซ่ไปตัดคาออฟสกี้น็อกดาวน์ลงไปแล้วลูปีสปอร์ตเหลือหนึ่งคนนะตอนนี้นะผู้ชมครับแล้วเลไปปิดคาออฟสกี้จากการ
อุ้ย
last shot มาจากเก่งโซ่ครับ
โอ้โหตรงนี้ครับลูปโดนลุมถึงสองทีมครับจากทีมซีเคทแล้วก็เป็น ดี เอ นั่นเองครับ
เฮ้ยแล้วเก่งโซ่ คอสมอส จี แซด ทู เค ยืนห่างกันไม่ต่ำกว่าสองร้อยเมตรครับผมกระจายมาแล้วคูณหกของเลจีสเปกหลังแตกไปหนึ่งครับผมทริปหรือว่าลิมนั่นเองครับแล้วเก็บงานไม่ได้โดนสวนกลับมาจากนาวีคมเหมือนกันนะช็อตนี้
เอา โดนสวน โอ้โหไม่ยอมกันเลยครับตรงนี้สวนกันไปสวนกันมานะแล้ว set smoke เพื่อจะชุบเพื่อนไปก่อนครับแต่ว่าเหมือนจะเก็บทางด้านเลจิออกไปแต่ว่าเนินมันบังครับ นี่ครับ
เท่ากับว่าจะเป็นแค่น็อกดาวน์ทั้งคู่นะครับผมและ ไอ ซี วาย ไปปิดทางด้านรอบดี้นี่น็อกดาวน์ลงไปแบ็คไวท์โดนแสงจาก ไอ ซี วาย double knock ของซูดกอนโซสวนโลนินน็อกดาวน์เอาเลยครับไฟใหญ่เกิดขึ้นแต่ว่ายังตัดมาอยู่ที่มุมนี้ ไอ ซี วาย เก็บรอบดี้นี่แล้วโลนินโดนเก็บโดยกอนโซไปขวาบนนะขวาขวาเห็นไหมเฟสที่สามครับผม
ใช่ครับโอ้โห
โอ้โห
โอนีน่าพาวเวอร์ครับกับซุดแล้วเก่งโซ่ครับไปได้แบ็คไวท์น็อกดาวน์ไปแล้ว ทู เค ครับไปได้ลีออนน็อกดาวน์เหมือนกันครับ
โอ้ยังไม่จบครับมุมนี้กอสเซนกับบูบีครับผมและ
โอ้โห
ทู เค ปิดลีออนออกจากเกมอีกหนึ่ง kill ของทางด้านซีเคจินกันแล้ว ทู เค โดนน็อกไปจากซานซานและซานซานเก็บ ทู เค ออกจากเกมไปหลีปล่อยมุมนี้ไปแล้วเซริมระเบิดเก็บเพื่อนเฉยเลยครับผมมาแย่งกันยิงหรือยังไงฮะเลยเก็บเพื่อนไปก่อนครับน่าจะปาระเบิดผิดพลาดครับมุมนี้
โอ้โห ใช่ครับอูแล้วเหมือนโกลเด้นเนี่ยจะขึ้นมาได้นะแบบนี้ครับสองต่ออุ้ยสองต่อหนึ่งหรือเปล่าสองต่อสองครับเพราะว่าทางด้านของ ดี เอ เนี่ยยังไม่ได้ชุบเพื่อนขึ้นมานะแล้วนี่ครับไอโตจังครับไปได้ทางด้านคิวน็อกดาวน์เหมือนกันครับ
เอาเลยครับปั๊มเลือดขึ้นมาหนึ่งทีครับเลครับ first aid kit แล้วฝั่งนี้เซริมชุบเพื่อนขึ้นมาเช่นเดียวกันนะโกลเด้นกับคารินโยไม่ขยับครับใช้มุม ที พี ดูอยู่ฮะ smoke ปิดหลังปิดซ้ายไปก่อนแล้วคอจังหวะนี้ฟรีๆของบูบีใส่ยาวๆยังไงยาวๆไปแล้วสเปรย์พีไฟผ่าน smoke มุมนี้ไม่จบ ดี เอ เดินแล้วฮะ ดี เอ เดินมาพีไฟรอชุดแรกครับผมเลน็อกดาวน์คาริโยยังไงสลับปืนมาน็อกคู่หรือเปล่าน็อกคู่เหลือคาริโยคนเดียวก็เด้น
โกลเด้น
drop shot มาเหลือหนึ่งคนไฟแล้วแต่คาริโยไปปั๊มเลือดเฉยเลยฮะโอ
โอ้โห นี่ครับ
้
แล้วปั๊มขึ้นมาเสร็จแล้วแบบนี้จะเดินมาเคลียร์หรือเปล่าแต่เขาวิวดูอยู่ครับเหลือเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นยังไงนอน drop shot มาตรงนี้แล้วสเปซเรียบร้อยครับ
เรียบ โอ้โหสามต่อสองไม่ถือว่าลุมครับผมสองกินสามครับผมลุมกินโตคาดิจิตอลเอนติกจบอันดับที่สิบห้าอีกทางด้านหนึ่งเสียไปหนึ่งเหมือนกันนะผม
โอ้โห
ถามจริงครับมุมนี้รอจังหวะเพื่อนออเดอร์ปิดเลจีออกจากเกมครับ โฟร์ เอ็ม ได้ขึ้นมาสี่คน จี แซด กับเก่งโซ่ยืนไกลกันมากครับผม
ใช่ครับโอ้แบบนี้ถ้าโดนน็อกได้ก่อนเนี่ยถ้าจะเสียเปรียบเขานะเพราะว่าเขาขึ้นมาถึงสี่คนครับโอ้แต่ว่ามีกระจายกันเหมือนกันครับมาเป็นสองคนก่อนของโฟเอมครับ คอสมอสเลือกที่จะฉีกออกมาแล้วเห็นก่อนเปิดได้ไหมแต่ว่าโดนสวนครับโอ้โหตรงนี้ซานซานเกือบหายนะแต่ว่าสวนทางด้านของคอสมอสไปได้ก่อนครับ
โอ้แล้วออเดอร์ไปโดนน็อกจากนาวีไปอีกทางด้านหนึ่งครับกอสเซนครับผมมุมนี้ยังไม่จบครับซานซานต้องปั๊มเลือดขึ้นมาคอสมอนไม่มีเพื่อนช่วยครับไม่แน่ใจว่าซีเคจินเล่นแผนใหม่หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
ไอโตจังไหลตายไปแล้วครับหลังจากที่ fight กันนอก blue zone มุมนี้ จี แซด เดินเข้ามาฮาตากิใช้มุม ที พี ดูมุมบนอยู่ผมวงอัปเดตมาตรงกลางไม่มีใครเลยแล้วเป็นคิงโดนน็อกดาวน์จากซุกไป โดนสองทางครับผม โฟร์ เอ็ม ทั้งซีเคจินแล้วก็อาร์หลับสเลเยอร์แอ็กเซอร์ไปตัดน้องด้านโกลเด้นได้เหลือคนเดียวครับลูบิสปอร์ตและคิงโดนปิดงานโดยซินเฮอร์ครับ
ใช่ครับโอ้แล้วเหมือนทางด้านของคอสมอสเนี่ยจะถูกชุบขึ้นมาได้นะแต่ว่า โฟร์ เอ็ม ตอนนี้ครับต้องหันไปโฟกัสกับทางด้านของอ่าทางด้านของอาหรับนั่นเองครับที่อยู่ทางด้านล่างครับ
ใช่ครับซินเฮอร์ปั๊ม taking painkiller ขึ้นมาก่อนครับผม regen เอช พี ตัวเองครับบูโซนกำลังจะขยับเข้ามาอีกประมาณ สิบห้า วินาทีครับผม โฟร์ เอ็ม ครับผม สี่ คนมี สอง kill ครับผมโนวาสามคนมี สาม kill จาก real time status ด้านขวาที่ขึ้นมาครับ
ครับผมนี่ครับกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทีมซีเคทจินเนี่ยพื้นที่เนี่ยดีกว่าครับเพราะว่าอยู่ในบริเวณวงแค่ทีมเดียวเท่านั้นครับ
โอ้โหโนวา
โอ้ยต้องเดินเข้า
โนวานี่จะได้เปรียบในเรื่องของ position ที่ใกล้วงกว่า แต่กอเซนต้องบีบตัวเองเพื่อเข้าวงและสวนกลับมาจังหวะนี้โดนไปหนึ่งนัดนะผมนาเวียสเปซอีกหนึ่งทีเจ็บหนักเหลือ
ครับ
สามสิบ เอช พี ครับผมออเดอร์จีสเปซหนึ่งทีเรียบร้อยเฮจอใส่นาวีไปรีเฟกคมจัดแล้วลีฟกำลังจะน็อกดาวน์ไปโลกิโดน
อุ้ย
damage ติดไปเหลือ ยี่สิบ เอช พี ครับผมสเปซมาอีกหนึ่งทีดริฟไม่น็อกลีฟไม่น็อกกอเซนซูกูน็อกแทนจากคิงคอสยิงด้านซ้ายนอนอยู่ครับผม
โอ้โห มุมออเดอร์เขาอย่างแสบว่าตรงนี้แล้วสเปรย์ไปลากมาแต่ว่ายังไม่โดนทางด้านของทีมครับที่เหลือคนสุดท้าย ยังไงครับตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับเก็บงานไปได้หนึ่งคนก่อน
ใช่ครับผมวงบีบเข้ามาโกลเด้นน็อกบูโทนอีกครั้งหนึ่งแล้วคูณสามสเปย์มาเรียบร้อยกอสเซนออกอีกหนึ่งครับผมเหลือคนเดียวด้านล่างครับผมโลกิตปั๊มเรือสู้กับวงขวาซ้ายก็มีซ้ายล่างนี่แน่นตับสุดอีสปอร์ตออกจากสนามในอันดับที่สิบสี่ไปก่อนครับผมโลกิตเหลือ first aid แค่อันเดียวครับ
โอ้โหแบบนี้ครับน่าจะลากไปได้ไม่ไกลนะเพราะว่าเลือดหมดกันแล้วซุกก็ไปได้รอน็อกดาวน์เหมือนกันครับ โฟร์ เอ็ม เปิดมืออีกแล้วครับในเกมนี้ครับพาราบอยก็เก็บงานออกไปก่อนตัดมาที่ตรงนี้ครับซูเปอร์ยูน่าครับไปได้แลนด์ครับน็อกดาวน์เหมือนกัน
สวัสกิ้งครับผม headshot ใส่วูเวอร์หน้าได้ครับวิเตอร์โดนน็อกดาวน์ไปครับเฮสนา headshot ใส่สวักกิ้งเช่นเดียวกันกอเซนจบไปแล้วอันดับที่สิบสองฮะแอโรฮุกตามไปเหมือนกันนะอันดับที่สิบสามครับผมดีเลย์ขึ้นมาครับคิวฟีดมุมนี้ครับผมเฮสนัทเมื่อสักครู่นี้นั่นเองให้ไหลตายไปครับผมเหลือสิบเอ็ด
ครับผม
ทีม ยี่สิบเอ็ด ชีวิตครับผม และต้องไต่เขาต่อไปครับ โฟร์ เอ็ม วงหาซีเขตจีนจากประเทศไทยครับแล้วบักกี้ไปส่งพาราบอยน็อกดาวน์สามนานซานซานครับผมเก็บเซเว่นโลครับผมออกจากเกมไปสวักกิ้งออกไปด้วยครับโอ้คิวฟีดดีเลย์มากท่านผู้ชมครับต้องขออภัยนะตรงนี้ด้วยครับผมแล้วสเปย์ฟรีสปอร์ตซานซานเก็บอีกหนึ่ง
ใช่ครับ
kill ครับผม
โอ้โหตรงนี้บวกกันไม่พักครับตรงนี้แล้วเก่งโซ่ครับไปได้มาเฟียนินจาน็อกดาวน์เหมือนกันครับอ๋อเก็บออกจากเกมไปเลยแล้วซานซานครับไปได้วีเตอร์ครับออกไปเหมือนกันครับแล้วออเดอร์ก็โดนเก็บน็อกดาวน์ไปครับ
อ้าวแล้ว Power แปดแปด เค พี เอส ก็ตามไปติดๆครับผมอันดับที่แปดมีหนึ่ง rank point ครับผม
อืม
โอ้ยิงกันยับครับผมเนื่องจากวงมันบีบไปพื้นที่โล่งแล้วมันเป็นเชิงเขาหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
โฟร์ เอ็ม กลับมาอยู่ใน top หกอีกครั้งหนึ่ง
อ่าใช่ครับโอ้ออกไปแต่ว่าก็ยังลากมาได้ถึงสองแต้มนะตรงนี้กอไผ่ครับแต่ว่าเก่งโซ่ครับยังปะทะกับทางด้านของ โฟร์ เอ็ม อยู่ตรงนี้ทีมซีเคทจินครับ โอ้บวกกันไม่พักครับ โฟร์ เอ็ม กับทีมซีเคทจิน
เอ้าแล้วกอนโซ่ไปส่งรูปคารินโยออกจากเกมไปครับผมรูปบิสปอร์ตจบอันดับที่หกไป
เอาละครับวงเริ่มบีบเล็กลงเรื่อยๆนะแต่ว่านี่ครับคนนี้หน้า power ครับแอ็กเซอร์ครับ ยังนั่งเนียนๆนะอยู่บริเวณขอบเขากันแล้วสเปรย์ไปตรงนี้โดนโนวาหรือเปล่าแต่โนวาเนี่ยน็อกบูโซนออกจากเกมไปครับ นี่ครับจบอันดับที่ห้านั่นเองครับโนวา
ซินเฮอร์ฮะตั้ง scope รอจีแซใช้มุม ที พี ดูอยู่แล้วมุมนี้ยิงไม่ได้ครับมีตัวล็อกด้านบนอยู่ไฮกาครับซินเฮอร์ พีกมาแล้วอาหรับสเลเยอร์ออกจากสนามในอันดับที่สี่ครับลากเข้ามาได้จากการปั๊มด้วยจีแซโดนกดมาเจ็บหนักมากเดินเข้ามาซานซานตัวคอร์สไม่มีแล้วมุมนี้ยิงฟรีสปอร์ตครับผม
นี่ครับ โอ้โห
จี แซ น็อกดาวน์ลงไปซานซานเก็บ จี แซ ออกจากเกมซีเคจินเหลือแค่คนเดียวครับผมเป็นเก่งโซ่อีกแล้วครับ
ใช่ครับโอ้โหแบบนี้ครับ โคนีน่าพาวเวอร์ที่นั่งเนียนๆอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะจบอันดับสองครับแต่ว่าตรงนี้ครับเก่งโซ่จะเนียนต่อไปได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่นอกบริเวณของวงครับ ต้องขยับเข้านะแต่ว่าเหมือนเขาจะมาเดินเคลียร์เลยครับฮาสกิ
โอ้โหมุมของ โฟร์ เอ็ม ก็อตกว่าเยอะครับ
โอ้
สามคนครับผมอยู่ข้างหน้าครับส่งซุกไว้ไฮกาวแล้วซุกต้องลงมานะครับ
นี่ครับต้องดูว่าอ้าวแล้วนี่ครับเก่งโซ่ไปเปิดได้ก่อนแบบนี้เขารู้จุดครับฮาสกิจะเดินเลยหรือเปล่าแล้วระเบิดลูกนี้
ผู้โซนบีบมา ผู้โซนบีบมายากมากเก่งโซ่เก่งโซ่ยากมากจะป่าอีกหนึ่งแล้วเก่งโซ่เกือบทำได้ครับผมได้มาหนึ่งน็อกเท่านั้นครับแล้ว
โอ้ ย
เค พี ไม่ขึ้นเฉยฮะ โอเคพีไม่ขึ้นเฉยแล้วลงมาสะบัดตำแหน่งเจอสโมกโปะมากอนโซ่ระเบิดยัดขึ้นบนยังไม่โดนใคร
ใช่ครับแล้วสารสารเลือกที่จะฉีกออกขวามาแล้วครับตรงนี้ เหมือนจะดักรอนะหรือว่าจะโผล่ออกไปยิงเลยหรือเปล่าแล้วโผล่ออกมาตรงนี้ตัดได้ไปหนึ่งครับเราจะเก็บสองหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับเป็นโปรเอ็มครับคว้าแชมป์ไปได้ในเกมนี้ครับ
โฟอังกี้เมนครับผมจากการเลาะขอบวงมาตั้งแต่ขึ้นเรือนะครับผมแล้วพวกเขาครับก็ปิดไก่ไปได้อย่างสวยงามครับจากการเคลียร์ซ้ายบนมาเรื่อยๆครับผมซึ่งซีเคจินเนี่ยไปแยกเล่นกันทำให้เขาเคลียร์ง่ายครับและอาหลา
ครับ ครับผม
position ไม่สวยในจังหวะนั้นด้วยนะครับ
ใช่ครับโอ้โหน่าเสียดายนะสำหรับทางด้านของทีมทีเคจินครับแต่ว่าถือว่าลากมาได้ดีแล้วใน
อืม ครับผม
top สามนั่นเองครับ
ถูกต้องฮะส่วน Power จากประเทศไทยของเราครับผมอยู่อันดับที่แปดนะครับมีหนึ่ง kill ได้แค่สอง
ครับ อืม
point เท่านั้นครับ
ใช่ครับ
ซึ่งจะเป็นแปดคะแนนและต้องบอกเลยว่าขาดอีกทั้งหมดสี่สิบสี่คะแนนด้วยกัน
ครับผม
นะครับผมถึงจะเข้าสู่รอบ Super Weekend ครับยังสามารถทำได้อยู่อีกสามเกมนะครับแต่อย่างที่บอกครับถ้าเกมแรกทำผลงานได้ไม่ดีแบบนี้ครับเกมที่เหลืออาจจะต้องมีไก่สักหนึ่งเกมมาก่อนและอีกสองเกมค่อยทำคะแนนได้ดีในแต่ละเกมเท่านั้นเอง
ใช่ครับ อืมใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
นะครับผมก็จบไปแล้วครับเกมแรกยังเหลืออีกห้าเกมด้วยกันครับต่อไปจะเป็นการพบกันระหว่างกลุ่ม
ครับ
B และกลุ่ม C นะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับแล้วเราไปดูบทวิเคราะห์จากพี่บอมกันครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็มาดูคะแนนรวม เจ็ด เกมนะครับ ตอนนี้ RRQ นะครับแข่งน้อยกว่า หนึ่ง เกมนะครับ ก็อยู่อันดับที่สาม ซี เค Jin Thailand อันดับที่ เจ็ด แล้วส่วน Power แปดแปด อันดับ ยี่สิบสี่ อันดับโหล่เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันในเกมที่ แปด เกมหน้า ฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ